สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ พบกับช่องพระเครื่องเกจินะครับ ช่องทางการติดต่อช่อง สามารถสแกน QR code มาได้นะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามได้ครับที่เบอร์โทร 0819923750 ครับ หรือสามารถ ทักไลน์มาได้ก็ที่ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับวันนี้มีพระ4องค์นะครับ <coughs> องค์แรกนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมหน่อยนะครับ องค์แรกเป็นพิมพ์ วัดเกตชัยโยนะครับ พิมพ์7ชั้นนะ ช่วงแขนนี้จะโยโย่หน่อยนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยเป็นพระนอกพิมพ์นะครับ พิมพ์แบบนี้ไม่ค่อยเจอในสนามนะครับ องค์นี้มีสภาพ กระเทาะด้านบนนะครับ อันนี้กระเทาะเก่าหมดเลยนะครับ อันนี้เพิ่งกระเทาะใหม่นะฮะ เห็นเนื้อหามวลสารในนี้เลยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อหานะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่าเลยนะครับ7ชั้น แขนออกโยหน่อยนะครับ น่าจะจัดอยู่ในเป็นพระนอกพิมพ์นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูตรง <coughs> รอยกระเทาะนะฮะ นี่ครับเห็นมวลสารเลยนะ ตรงนี้จะเป็นรอยกระเทาะเก่านะฮะ นี่ฮะ เนื้อหาแห้งเลยนะครับ นี่ขอบข้างครับ7ชั้นแขนโยนะครับ ผมน่าจะเรียกว่าประมาณนี้นะครับ องค์นี้ก็ตามสภาพนะครับ ถ้าสมบูรณ์ก็น่าจะเป็นหลักพันนะ <coughs> องค์นี้เอาแค่800 บาทนะครับ องค์นี้นะครับ800 บาทนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้ครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวชมรายการถัดไปนะครับ รายการถัดมานี่เป็น พระสมเด็จเนื้อหาเก่านะครับมีซ่อมตรงนี้นะครับ นี่ครับรอยซ่อมนะ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับแต่ว่าเนื้อหาเก่ามากเลยครับ องค์นี้ผมเอาแค่200 บาทนะครับไม่ทราบที่นะ นี่นะเนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ นี่ เนื้อหาเก่าอันนี้เป็นรอยซ่อมนะครับซ่อมเก่านะฮะ นี่ครับ ถือว่าซ่อมดีเลยนะครับ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นเลยนะ200 บาทนะครับองค์นี้นะครับถือเป็นขายเนื้อเก่านะครับ เผื่อ เพื่อนๆมีใดเป็น <coughs> นักซ่อมพระอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นช่างซ่อมพระนะครับ <laughs> พูดนักเลย สามารถเอาพระองค์นี้ไปเป็นอะไหล่ได้เลยนะครับเนี่ยเพราะว่าดูเนื้อหาดีครับเก่านะ เปิดที่200 บาทนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้ครับ อีกองค์หนึ่ง เป็นพิมพ์วัดพับครับอันนี้ไม่ทราบที่นะครับ ด้านหลังปั๊มยันไหมครับ อันนี้ทรงคล้ายๆของหลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์เลยนะครับแต่ว่าผมดูแล้วไม่น่าจะใช่นะฮะ หลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์พิมพ์นี้ ของท่านก็มีนะครับ คล้ายๆกันแบบนี้นะครับแต่ว่า จะมีความรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เนี่ย อันนี้ปั๊มน่าจะเป็นปั๊มยันนะครับยังไม่ หาที่ไม่เจอนะครับ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับ อันนี้ผมเปิดไว้ที่200 บาทนะครับอันนี้ไม่ทราบที่นะครับ เผื่อ พี่ๆท่านใดสนใจแล้วครับ ทราบที่แล้วก็ ทักมาได้นะครับ ที่ทางไลน์นะครับ เบอร์โทร 0819923750 นะ เบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับ เนี่ย อันนี้องค์สุดท้ายนะครับ องค์สุดท้ายนี้เป็นพระกิ่งนะครับ มีเป็น อักขระนะครับ อันนี้ผมเดินหาในสนามดูแล้วเนี่ย ไม่ใช่พระทางหรือพระโรงงานนะครับ ดูเนื้อหานี่คือเป็น ดินผสมใบลานนะครับ เนี่ยมีกิ่งดังอยู่นะครับ กิ่งยังดังอยู่ไม่รู้ได้ยินว่า อันนี้ผมสอบถาม ในสายที่เขาเล่นหากันนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม พระกิ่งของตะเคียน พระกิ่งของตะเคียนกุวัดประดู่ทรงธรรม กุหลายๆที่นะฮะกุช้างกุอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า อาจจะเป็นกุ วัดสำเภาล่มนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่เขาบอกว่า น่าจะเป็นพระแท้นะครับ หรือจะเป็นเกจิอาจารย์นะฮะอย่างหลวงพ่อเพลินอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ยังหาที่ไม่เจอนะครับ องค์นี้ไม่ทราบที่นะครับผมเปิดไว้ที่700 บาทนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ เป็นพระเนื้อหาเก่านะครับ ดูสิฮะ เนื้อหาดำเหมือนพระกิ่งของตะเคียนเลยนะครับ นี่ครับมีอักขระเลขยันต์นะครับ เนี่ยกิ่งยังดังอยู่นะครับ นี่ครับ เผื่อพี่ๆท่านใดรู้ที่นะครับสามารถทักไลน์หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระเครื่องเกจินะครับ เบอร์โทร 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ